วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่
คุณยายคะ คุณครูให้หนูปลูกต้นไม้เป็นการบ้านวันนี้ค่ะ
แล้วคุณครูให้เอาต้นไม้ไปส่งเมื่อไหร่อะลูก
ไม่ค่ะ คุณครูบอกว่าแค่ปลูกต้นไม้ให้โต คุณครูก็จะรู้สึกได้ ไม่ต้องเอาไปส่งค่ะ
ฟลอริดาใต้ ดินแดนแห่งการโต้คลื่น หาดทราย และแสงแดด
มันคือสวรรค์เขตร้อนของอเมริกา แต่ภายใต้ต้นปาล์มและท้องฟ้าสีครามนี้
ภัยใหม่ที่น่ากลัวกำลังอุบัติขึ้น รัฐแห่งแสงแดดกำลังเต็มไปด้วยผู้บุกรุกสายพันธุ์ใหม่
นักฆ่าต่างด้าวรายนี้กำลังออกอาละวาด
มันคือสัตว์จากต่างแดนที่ร้ายกว่าและอันตรายกว่าที่เคยพบผ่านมา
พวกมันคืองูคอนสตริกเตอร์ จอมสังหารที่ก้าวร้าว และตัวใหญ่ที่สุดของแอฟริกา
พวกมันคืองูหลามพันธุ์แอฟริกา สัตว์นักล่าผู้ไร้ความปรานี
ตัวใหญ่ อารมณ์ร้าย และพร้อมที่จะฉกทุกเมื่อ
อาจจะดูชุนละมุนวุ่นวาย อาจจะคลายเราชอบกินเกาเหลา อาจมีถกเถียงกันแค่ไม่อยากให้เงียบเหงา แค่อยากเพียงให้เราคึกคืนใจ อาจจะดูคล้ายจะไม่เข้ากัน ที่จริงนั้นยังมีความเข้าใจ ขัดกันบางครั้งคราวแค่ทำความสะอาดใจ แค่ทำความเข้าใจกันนิดนึงก็เรา
น้องสาวกลับบ้านกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่อะพี่ พี่เมาน้องกลัว
เจ๊ เหล้าแบนหนึ่ง
หน้าแก่
เอาหน้านานๆที
ตับแข็งครับพี่
เฉยๆก็แค่เหล้า
สมองเสื่อมครับ
เพิ่มอีก2แบน
หน้าแก่ตับแข็งสมองเสื่อมลืมแฟนแฟนหนีเงินหายสุดท้ายตายเร็ว
งั้นน้ำเปล่าขวด
ก็แค่นั้นจบไป
เลิกเหล้าถ้าเลิกได้ก็เลิกเถอะค่ะด้วยความปรารถนาดีจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมาแต่ว่าเรา ยังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวาน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับสายสุนารีพรจอหอ ได้ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกากับคลื่น FM 97.5 New Music เพลงฮิตติดกระแสคนวัยมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอมนันทกาอีกเช่นเคยค่ะ กับคลื่น 93.25 FM Meeting ในตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆ สบายๆ ชิลๆ นะคะ หลายๆ ท่านก็คงรอที่จะฟังเพลงเพราะๆ จากแอมอยู่
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ พบกับดิฉันนะคะดีเจเฟิร์นใน 97.5 Teen Wave ฮิตซ่าบ้ากวนทีนนะคะ ในช่วง Hit Set นะคะ เวลาประจำนะคะ 12:30 น.ถึง 14 น.นะคะ ทุกๆวันศุกร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับดิฉันดีเจนินิวกับคลื่น 97.5 หลั่นล้าเรดิโอในช่วงหลั่นล้าพาเพลินวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 น.ถึง 13:30 น.นะคะกับบทเพลงสนุก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอซ์ในรายการลูกทุ่งลูกทุ่ง 95 FM เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาตี 2ถึงตี 2ครึ่ง ดึกๆกลางคืนแบบนี้พี่ๆแท็กซี่ขับรถขับลาระวังกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังช่วงนี้อยู่กับผมโอ๊ตสิตวัฒน์ที่สถานีเพลงลูกทุ่งไร้พรมแดน 95.5 สถานีที่พร้อมสร้างสรรค์ความสุขให้คุณผู้ฟังด้วยเสียงเพลงเพราะๆในเวลาบ่ายๆแดดร้อนๆอย่างนี้นะครับ เสนอสารคดีตอน การพัฒนากับเพลงลูกทุ่งไทย
ถ้าเอ่ยถึงเพลงลูกทุ่งคุณคิดถึงนักร้องท่านใด
อ้าว งั้นคราวนี้ลูกฟังแม่บ้างนะลูก 9 เดือนที่แม่อุ้มท้อง ไม่คิดเงิน เวลาที่แม่พยาบาลลูกและสวดมนต์ให้ลูก ไม่คิดเงิน ค่าที่ลูกทำให้แม่ต้องเสียน้ำตา ไม่คิดเงิน ของเล่น อาหาร เสื้อผ้า พาเที่ยว ไม่คิดเงิน แม้แต่เช็ดน้ำมูกให้ลูก แม่ก็ไม่คิดเงินลูกหรอก รวมราคาทั้งหมดเป็นราคาเต็มของความรัก แม่ไม่คิดเงินเหมือนกันนะลูก
จนตาย ราคาอะไรก็คงไม่เท่าราคาเต็มของความรักที่แม่มีให้เราจริงๆแม่ครับผมรักแม่
จูก็รักแม่ค่ะ
จ่ายหมดแล้ว แม่จ่ายให้ผมหมดแล้ว แต่ผมกับน้องต่างหากที่ยังทอนให้แม่ไม่หมด
อ๋อห้อง312ห้องน้องโชว์เดี๋ยวดิฉันให้พนักงานพาคุณขึ้นไปบนห้องก่อนนะคะ ค่ะตาลตาลตาล เดี๋ยวพาแขกขึ้นไปห้อง312หน่อยนะ ค่ะ
คุณเป็นเพื่อนกับน้องโชเหรอคะทำไมดิฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยคะ
ใครคะ มาหาใครคะ
ผมฮอนครับ
เฮ้ทุกคนฉันกลับมาแล้วซื้อบะหมี่มาฝากทุกคนด้วย
โห บะหมี่แม่มันจืดอย่างนี้เนี่ย
มันจะจืดยังไงมันก็รสชาติแบบนี้แหละ
ไปลองชิมดู
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำนักงานนักสืบยินดีให้บริการค่ะ
ฮัลโหลมาร์คนี่โอ๊ตเอง โชว์ฉันมาเตือนนาย
นายทำร้ายเขาใช่ไหม
ฟังนะ
นายไม่ชอบหน้าเขานายเลยทำร้ายเขาใช่ไหม
ฉันสืบประวัติฮอนมาแล้วฉันจะบอกว่าฮอนน่ะเป็นคน
ไม่เป็นไรนะ
I love you Bangkok I love you Bangkok. We really like seeing all of the temples.
I think I like the hotel. You know elephants?
I know.
Okay, we like those as well. We sat on elephants.
We just enjoyed the river.
The river.
Taxi boat.
Pad Thai, yeah. Thai noodles, chicken, nuts in it. I like all that stuff. Very nice.
No! No! You freed me. You
3 2 take
Let me try first. No! You are free. You are free.
อ้าวมึงจะขำทำไม
No! You are free. Are too big. Are too big.
มึงก็ไม่ต้องมองหน้าอีเฟิร์นก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ยตดอ่ะโอ้ย
ปวดขี้ก็เลย I not go.
อ้าวขำทำไมล่ะ
I must go. Thank you.
เอาแก
I must go.
อาทอมหลุด โอ้ยตั้งใจหลุด
We are going to have a great time at the ball. <laughs> Have a great night working Cinderella. Goodbye. Goodbye.
It fits.
It fits.
It fits.
You are the one I have been looking for. What is your name?
My name is Cinderella.
Oh, Cinderella.
อาจจะดูชุนละมุนวุ่นวาย อาจจะคลายเราชอบกินเกาเหลา อาจมีถกเถียงกันแค่ไม่อยากให้เงียบเหงา แค่อยากเพียงให้เราคือคลื่นใจ อาจจะดูคล้ายจะไม่เข้ากัน ที่จริงนั้นยังมีความเข้าใจ ขัดกันบางครั้งคราวแค่ทำความสะอาดใจ แค่ทำความเข้าใจกันนิดนึงก็เรานั้นมันคู่กัน ไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองพักรบ จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรัก ถ้าเธอเหนื่ นักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมา แต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวานหวานเพียงแค่เราสื่อสารทางหัวใจ ก็เรานั้นมัน คู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองพักลม จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ เรานั้นมันคู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองพักลม จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ
วันนี้เวลา 17 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากอาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต
ไปในการพระราชทานเพลิงศพนางอำภา เหมือนทองจีน ณ เมรุวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร
ผู้แทนของชาติสมาชิกกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันเพื่อการส่งออก หรือโอเปก รวม 11 ประเทศ
ทยอยเดินทางไปถึงกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ เพื่อเข้าร่วมการประชุมในเรื่องนโยบายการผลิตน้ำมัน
โดยนายชีคอาหมัด ฟาฮัด อัลฮามัด อัลซาบาห์ รัฐมนตรีน้ำมันคูเวตเปิดเผยว่า
สมาชิกโอเปกทั้ง 11 ชาติ มีความเห็นตรงกันที่จะลดกำลังการผลิตน้ำมัน หลังจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง
โดยคาดว่าจะเริ่มลดการผลิตในเดือนมกราคม หรืออย่างช้าไม่เกินต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า จบข่าว สิตวัฒน์ แตงไทย อ่าน
สุพิชชา เหล่าหิรัญ อ่าน
สุนารี คอนจอหอ อ่าน
นัญญา บัวผัน อ่าน
มัทนา ปิ่นละออ อ่าน
ปัญจพร ชาวนา อ่าน
นันทกา ยิ้มน้อย อ่าน
ณภัสมน ประสบบุญ อ่าน
ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ